คืองานเนี้ยผอโดนแน่ผอโดนแน่คือเราไปเนี่ยมีแต่เรื่อง ก็ ผมไปผมไม่ใช่แบบอยากมีเรื่องนะ แต่มันยอมไม่ได้
ครับ
มันยอมไม่ได้คือเข้ามากันโอ้โห ชุดทหารเขาก็เต็มที่นะเข้ามากันเนี่ย40 คนอาวุธพร้อม
มันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งครับเป็นเหตุการณ์ที่ท่านก็ไปทำภารกิจในป่าแล้วได้ข่าวว่าโดนเขมรปิดล้อม
ตอนนั้นอยู่อุบล
ครับ
แล้วก็ไปที่ เขาอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร ตอนนั้นมีรอยต่อมี2 จุดมีของ ที่ศรีสะเกษก็เขตห้ามเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ห้วยสลา ตอนนั้นเป็นรอยต่อจังหวัดสุรินทร์ อุบลศรีสะเกษ ตรงนั้นเป็นรอยต่อที่ติดกับพรมแดนเขมรกัมพูชา คือเขาก็ลุกล้ำเข้ามานะตัดต้นไม้โค่นต้นไม้แล้วโอ้โห คือเราเห็นยุทธศาสตร์ของเขาว่าการยึดที่ดินแล้วก็เข้ามาโดย วิธีการโดยพบโค่นพับแล้วเอาคนเข้ามาอยู่ เราคนเข้ามาอยู่แล้วเราก็เสียดินแดน ตอนนี้เรามีปัญหากับเขาพระวิหารในจุดนั้นนะก็ครั้งหนึ่งแล้วแต่ครั้งนี้ผมมันอยู่ในเขาพระวิหารเหมือนกันก็เลยตรง เลยจุดที่เกิดเหตุมาไม่ไกล ไม่ถึง4 กิโล เขาก็มาลุกอีก มาลุกครั้งนี้ผมก็เราเป็นตอนนั้นเป็นผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่ที่9อุบลราชธานี ผมก็ไปถึงก็เข้าไปถึงก็ไม่ยอม เฮ้ยคุณมาอยู่งี้ได้ไง ทำเตาถ่านเต็มเลยนะตัดโค่นไม้แล้วก็เผาถ่านแล้วก็ มันมีทั้ง พูดกันตรงๆว่ามันโจ่งครึ่มเกินไปนะ
ครับ
เราก็ โอ้โหเอาเฮ้ยถามหัวหน้าแล้วตรงนี้มันที่ดินของเราเปล่าเขตเราเปล่าใช่ครับเขตนี้เป็นเขต เขาเรียกว่าเขตสมมุติก็คือทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าอันนี้ไทยอันนี้คือกัมพูชา ทุกคนก็จะไม่มาข้องเกี่ยวในโซนนี้เอ้า มีกติกาแล้วทำไมถึง พลเมืองของเขาถึงมาโค่นป่าอะไรเงี้ย เราก็ไปดำเนินการเข้าไปถึงก็ตรวจยึดเอาเจ้าที่ไปยึดที่ดินคืนแล้วก็ คือผมเข้าไปตั้งฐานเลย
ครับ
โอ้โห พอเขารู้เขาก็ขึ้นมาปิดล้อมทีนี้มาทีละคนเราก็เห็นแล้ว เดินมา3 คน4 คนแต่กองกำลังเขาล้อมเราเนี่ย40 กว่าคนนะติดอาวุธ แบบอาวุธสงครามมากันพึบเลย
ครับ
แล้วก็เราต้องเจรจาผ่านล่ามตอนนั้นเจรจาผ่านล่ามเขาก็คุยเราก็มีทหารนะตอนนั้นเรามีทหารด้วยทหารน้องๆทหารก็โอ้โหเข้มแข็งนะตอนนั้นก็เขา ก็เชิงดีเหมือนกันทหารเราก็เชิงดีก็คุยกันเขาปิดล้อม บอกเอางี้เจรจาแล้วกันเจรจานัดเจรจากันเลยว่าวันไหนนัดเจรจายังไง แต่ตอนปิดล้อมเนี่ยเขาก็เหมือนเขาไม่ยอม
ครับ
เขาไม่ยอมไอ้เราไม่ยอมอยู่แล้ว <laughs> ผมไม่ยอมอยู่แล้วผมก็บอกน้องทหาร แผ่นดินตรงนี้เป็นของประเทศไทยผมก็ไม่ยอมให้ใครมาเหยียบผมก็ไม่ยอมให้ใครมายึดใครมาเผาถ่านใครมายึดครอบครองที่ดินของไทยเพราะฉะนั้นน้องพร้อมไหมน้องบอกพร้อม น้องทหารบอกว่าพร้อมพี่ผอ.ผมพร้อมอะไรเงี้ยพร้อมเราก็ยืนเลย ก็ตั้งฐานแล้วก็ตั้งจุดสกัดกันยันกันอยู่ ตอนหลังเขาก็ต่างคนก็ต่างนั้นเขาก็มีการเจรจาก็นัดเจรจากัน
ครับ
นัดเจรจาก็ได้จุดที่ทหารเขาจะเรียกว่าเป็นจุดเจรจาเขาเรียกกอไผ่อะไรเงี้ยกอไผ่ก็เป็นนัดเจรจากันเขาก็ตั้งเขาก็มาพวกนายพงนายพลมาโอเคก็มาคุย
រួចគ្រួគ្នាមិនឬនៅចោអញ្ចឹងមកនិយាយប្រាប់គាត់អញ្ចឹងទៅ
អឺតនេះผมមេធំខ្ញុំចង់ឲ្យនៅមួយតមួយ
ហ្នឹងហើយចង់ឲ្យនៅតែមួយក៏ដោយឲ្យគាត់ទៅពិគ្រោះគ្នានឹងជាប់
អូให้ไปปรึกษา
ព្រោះការងារនៅកន្លែង
ให้ปรึกษาแม่ทัพใหญ่เขา
ចង់ ធ្វើអីក៏ នៅកន្លែង ជាប់ដែរព្រោះ អាកន្លែងនេះគ្រាន់តែយើងកិច្ចសន្យាកុំអោយថានោះគោមកសុខស្រួលបួលដូចគ្នាព្រោះខ្ញុំអត់ដឹងដូចគ្នាណាគេចែងដូចគ្នាអញ្ចឹង។
แต่มันไม่อย่างนั้นนะพอคุยเสร็จปั๊บเนี่ยรับหลังมันไม่ทำตามที่เราคุยเราบอกว่าตรงนี้มันเป็นที่คุณมาโค่นมันไม่ได้คุณต้องทุบเตาถ่านมันก็ทุบให้นะ
ครับ
ครั้งแรกที่เราคุยมันตัวเจรจามันทุบเตาถ่านนะครั้งที่สองเราจะปลูกป่ามันไม่ให้ปลูก เฮ้ยไม่ปลูกได้ไง ผมต้องปลูกผมต้องปลูกให้ได้จัดงานแล้วก็จัดงานเข้าไปปลูกมันไปยึดเลยมันเข้ามาตั้งฐานข้างใน โอ้โห ลูกน้องบอกว่า ไม่เชื่อว่าจะผ่านมาได้เอางี้แล้วกัน ไม่เชื่อว่าจะผ่านมาได้เพราะว่า มันน่าจะเกิดเหตุที่เหมือนกับคุณวีระที่ถูกคิ้วตัวไปอยู่ฝั่งนู้น
ครับ
แล้วตอนนั้นเราบอกว่าเราไม่ฟังแล้วเราไม่ฟังล่ามแล้วเราไม่มีการเจรจาแล้วเราไม่คุยแล้ว เราไม่คุยเรื่องไม่เจรจาแล้วไม่ฟังล่ามแล้วถ้าฟังอย่างนี้เราไม่จบ คุยวันนี้พรุ่งนี้เป็นอีกอย่างแล้วคุยวันนี้พรุ่งนี้เป็นอีกอย่างแล้วพอคุยปั๊บลูกน้องบอกว่าเอาเขายังไม่สั่ง ทำอะไรไม่ได้พอเราเอาเครื่องจักรไปเอาจอบไปขุดเอาต้นไม้ไปปลูกก็บอกหัวหน้าไม่สั่งเฮ้ยแผ่นดินไทยอ่ะคุณจะปลูกต้นไม้ไม่ได้เหรอ จะปลูกต้นไม้ในแผ่นดินไทยอ่ะ
เออแผ่นดินเราอะใช่ไหม
มึงจะมาห้ามยังไงปลูกก็ผมก็เรียกกำลังก็ตึงกำลังกัน
ครับ
ลูกน้องเราก็เข้าอาวุธพร้อมก็เข้าไปมันก็เห็นเราเอาจริงอ่ะพอเราเอาจริงมันถอยเว้ย เฮ้ยมันถอย ก็บอกโอ้โหเราก็ ตอนนั้นเราก็สู้เต็มที่นะ
ครับ
เราก็พยายามที่จะเอาทรงเอาสัตว์ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติทำทุกอย่าง เราก็เจรจาแบบ ทุกคนก็รู้เขาถามว่าเขตคุณอยู่ไหนเขาก็รู้เลยนะ เขตแบบนี้เลยเนี่ยพรมแดนเขาก็ตัดไม้แล้วสมเป็นแนวเขตไว้เขาก็รู้ว่าฝั่งนู้นเป็นของไทยฝั่งนี้เป็นของเขาอะไรเงี้ย เฮ้ยแล้วเอาแล้วคุณไปตัดในเขตผมทำไมอ่ะ คุณไปโค่นป่า จุดหนึ่งจุดมาที่ศรีสะเกษ ศรีสะเกษนี่ที่ห้วยศาลาโอ้โหมันโค่นต้นไม้ผม300กว่าต้น ต้นหนึ่งนะ ถ้ายืนอ่ะหมายถึงว่าโค่นแล้วนะยืนหัวผมก็ใกล้เคียงเสมอก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางก็เมตร20เมตร50 2เมตร 20ใหญ่มากต้นเป็นตะเคียน
ครับ
กับมะค่าโมง โอ้โหอย่างแล้วก็ไม้กระบาก อย่างใหญ่300กว่า300กว่าต้นนะ
ครับ
มันตัดไปเกลื่อนแล้วขายกันกลางอากาศหมายถึงว่ามันก็มีฝั่งเราผู้มีอิทธิพลกับฝั่งเขาเป็น หน่วยงานของรัฐนะชนกับกลางอากาศซื่อกับกลางอากาศ ชี้แล้วก็ตัดคนโอ้โหทำขนาดนั้นน่ะผมไม่ยอมสิ
ครับ
ผมยังไม่ยอมเลยผมก็ไม่ยอมผมก็วางฐานผมเข้าไป แต่โชคดีที่ไปที่นั่นน้องๆก็เห็นเราอะ ตั้งแต่อยู่เรื่องฮอตกมาทำงานกับทหารมาน้องๆตอนนั้นก็โอ้โห ผมมาด้วยครับผมเต็มที่ครับแผ่นดินไทยทรายสักเม็ดผมก็ไม่ยอมโอ้โห มึงพูดหัวใจพี่พองโตเลยว่าเอาเว้ยลุยโอ้โหแต่มันต้องยอมรับนะทหารที่นั่นก็เต็มที่อ่ะตั้งฐานโอ้โหตั้งฐานนะ
ครับ
ตรงนี้นะ70 เมตรแต่มันอยู่ข้างหน้าเลย70 เมตรนะ
ครับ
คือส่องก็สอยก็ได้เลยอ่ะ
เขาเรียกว่า จะจูบกันอยู่แล้ว
ใช่
ครับ
แต่มันอยู่ในเขตเรามาตั้งฐานในเขตเราเราไม่ตั้งฐานเดียวนะ70 เมตร120 เมตรกับ300 เมตรมันล้อม3ฐานปิดเรา อยู่ในเขตเรานะ
ครับ
เราออกเมื่อไหร่มันเอาไม้ออกหมด ตรงนี้ก็ตึงกันอยู่ หลังจากที่ผมไปตึงไว้ทหารตึงไว้แล้วเจ้าที่ก็ตึงไว้แล้วก็เราก็ยอมแบบคือเรายอมบางส่วน เรายอมบางส่วนหมายถึงว่าเรายอมแบบ คือเรายอมให้เอาตั้งก็ตั้งไม่สนแต่มันจะขนนะขนก็ปะทะกันแหละเราก็ไม่ยอม
ครับ
แต่วางกับระเบิดวางกับระเบิดไว้เต็มเลยคือระเบิดเนี่ยเกลื่อนไปหมดเลย เราเดินปั๊บมันวางกลับย้อนหลังมันวางเราเดินปั๊บมันวางย้อนหลังเลย เราก็เสี่ยงตอนนั้นนะลูกน้องก็เสี่ยงก็ปะทะกันเยอะ
ครับ
หลังจากนั้นก็ปะทะกัน 3-4 ครั้ง ก็จับได้เป็นทหารของเขาเลยเป็นทหารเขมรเลย ก็สืบสวนผมไปสอบสวนเอง เราก็ยึดปืนมาได้กระบอกหนึ่ง ทางโน้นก็รับว่าเป็นทหารของเขาตอนหลังก็มาขอปืนคืน ขอปืนคืนผมก็ มันเป็นอำนาจรัฐต่อรัฐอยู่แล้วอย่างเงี้ยเรายึดไม่ได้อยู่แล้วเราต้องยอมรับสภาพหมายถึงว่าปืนก็คืนแต่ผู้ต้องหาผมไม่คืน
ครับ
คุณมาโค่นมาให้ผมขนาดนี้แล้วคุณมาทำไมในเพจฝั่งไทยแหละคุณจะมาต้องรอกฎหมายไทยก่อน คดีนี้ผมยังไม่ได้ตามนะ โห ไปอยู่บนก็ปิดล้อมเขาปิดล้อมผมหลายครั้งนะ ทุกครั้งทุกครั้งลูกน้องก็แบบใจวิววิว
ครับ
ก็คิดว่าโดนหิ้วแน่คืองานเนี้ยผอโดนแน่ผอโดนแน่คือเราไปเนี่ยมีแต่เรื่อง ก็ ผมไปผมไม่ใช่แบบอยากมีเรื่องนะแต่มันยอมไม่ได้
ครับ
มันยอมไม่ได้คือเข้ามากันโอ้โห ชุดทหารเขาก็เต็มที่นะเข้ามากันเนี่ย40 คนอาวุธพร้อม แล้วมาคุยในเจรจาเนี่ยทหารเราก็เป็นแนวกันชน ผมก็คุยกันนอกรอบแล้วน้องพี่ไม่ยอมนะ โอ้ผมก็ไม่ยอมพี่เอานั่นคุณเจรจา เราแปลเขาพูดภาษาเขมรได้ไงเขาก็สื่อสารเขมร
ครับ
ก็ตกลงตั้งแต่ชายแดนมาเนี่ยเราโดนโค่นไม้เนี่ยอีกจุดหนึ่ง อยู่ที่จังหวัดอุบล ซึ่งอยู่ที่หลวงพึ่งบริเวณหลวงพึ่ง มันลอยต่อเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า มันติดกับภูจองนายอยตรงนั้น มันตัดไอ้ ไม้กันเก่า โอ้โหไม้กันเก่าเป็นไม้โบราณเป็นไม้มงคล1 ใน 9 ชนิดของประเทศไทย
ครับ
มันตัดส่งน่าจะตัดส่งประเทศที่3โอ้โหตัดเกลื่อนหมดเลยตัดเละเทะเลย เห็นแล้วโอ้โหแบบเราก็ไม่ยอม
ครับ
แต่ผมว่าป่านนี้คงหมดนะเพราะตอนนั้นเนี่ย มันระเบิดทั้งนั้นเลยระเบิดมันวางกับระเบิดไปเต็มเลยระเบิดตั้งแต่ ตอนตั้งแต่มีสงครามแล้วก็มีการสู้รบกับฝั่งเขาที่แล้วที่เขาวิหารนะ
ครับ
นั่นแหละมันก็ฝังไว้เต็มเลย คือลูกน้องก็เหยียบกับระเบิดคนไปหาเห็ดเนี่ยที่ มีข่าวอยู่อีสานเนี่ยเดี๋ยวขาขาดเดี๋ยวขาขาดโอ้โห
ครับ
ถ้าเข้าไปลึกขนาดในขนาดเกือบชายแดนเนี่ยไม่เหลือ
รอดยาก
รอดยากคือวางตุ้มล้มไปตุ้มล้มไปตุ้มอย่างเงี้ยตึ้ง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 เลย แล้วเราเจอปืน ไอ้ปืนคออ่ะกระสุนปืนคอเต็มไม่หมด ก็น่ากลัวตรงนั้นครับ
มี เหตุการณ์ไหนที่ท่านมองว่าที่มีการลุกป่าแล้วท่านมองว่ามันเป็นการที่ท่านทำงานมาเนี่ยช่วงเวลาทั้งหมดรู้สึกเหตุการณ์เนี้ยสูญเสียป่ามากที่สุดหรือสูญเสียสัตว์มากที่สุดเลยครับ มีเคสไหนบ้างครับ
โอ้ ถ้าเห็นทั้งหมดแล้วนะในประเทศไทยเนี่ย การที่สูญเสียมันมีเรื่องของการอนุญาตสัมปทาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การให้ใช้ประโยชน์พื้นที่ให้เอกชนใช้ประโยชน์พื้นที่เนี่ยเป็นหมื่นๆไร่เนี่ย
ครับ
ก็เปิดป่าตั้งแต่โซนใต้อันนี้ผมมองเป็นการสูญเสียแต่เป็นเขาหัวโล้นเนี่ย มันสู้จังหวัดน่านไม่ได้อยู่แล้ว เราเห็นแล้วก็เพราะไปเห็นแล้วมันไม่ใช่ของ มันเป็นพื้นที่ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมมันอยู่ของกรมป่าไม้แต่มันไม่ใช่ของกรมอุทยานที่ผมดูแล
ครับ ครับ
เราเป็นผู้ปราบปรามแต่พอไปเห็นปั๊บเนี่ยมันสายเกินแก้เอาอย่างนี้แล้วกัน
ท่านไปเห็นอะไรครับอธิบาย
มันเป็นภูเขาหัวโล้นมันไม่มีอะไรเลยนะ
ร้อนไปหมดเลย
คือมัน คือมันไม่มีอะไร พูดง่ายๆไปถึงแล้วคุณจะไปหลบร่มตรงไหนอ่ะเฮ้ยคุณจะไปหลบตรงไหนวะไปอย่างโอ้โหมันโล้นทุกที่อ่ะมันไปตรงไหนมันก็เป็นไร่ข้าวโพดไปไหนก็เป็นไร่มันสำปะหลังไปตรงไหนเดี๋ยวนี้มันก็ ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเป็นเขาหัวโล้นหมด
ครับ แต่ทำอย่างถูกกฎหมายถูกไหม
ไม่ถูกอะสิครับ
อ๋อไม่ถูกอ่ะ
คือมันก็บุกรุกเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นอะไรเงี้ยคือคนอยู่เดิมเนี่ยมันก็อยู่แบบ มีสิทธิมีสิทธิ์ทำกิน แต่หลังๆมันซื้อขายเป็นมือกันหมด คนมาอยู่ใหม่ก็ไม่ได้สิทธิ์เดิมอ่ะถ้าถามว่าผิดกฎหมายมันก็ผิดแหละ
ครับ
เนี่ยถ้าเราจะไล่บี้กันไปเรื่อยๆถ้าเอากันจริงเอาจังเนี่ยมันก็ได้นะมันก็ได้พื้นที่คืนแต่ว่าที่เห็นแล้วมันโหดร้ายแล้วเสียพื้นที่มากๆก็อันดับแรกก็คือการให้สัมปทานป่า ในเรื่องของเอกชนจะสัมปทานป่าเป็นการปลูกปาล์มน้ำมันเป็นปลูกยางพาราอะไรพวกนี้
ครับ
แล้วมันต้องโค่นป่าทั้งหมดนะ เราเป็นพืชเชิงเดี่ยวเนี่ยยังไงสัตว์ก็ไม่มี
อืม
เมื่อกี้โอ๊คถามว่ามันสูญเสียเรื่องป่าเรื่องสัตว์ป่าอะไรเงี้ย
ครับ
ว่าถ้าอย่างเงี้ยมันสูญเสียของความหลากหลายชีวภาพคือป่าเนี่ยมันต้องอย่างนี้เราคุยกันแบบ ถ้าเป็นวิชาการเข้าใจหน่อย ถ้าป่าทั่วๆไปมันจะมีทั้งป่า5ชั้นคือไม้เด่นไม้รองไม้ขนาดกลางไม้พุ่มไม้ก็ไม้คลุมดินอันนี้ถ้าฝนตกมามันก็จะซับน้ำเป็นแหล่งต้นน้ำเป็นน้ำต้นน้ำลำธารจะเก็บน้ำใต้ดินได้
ครับ
ทีนี้ถ้าคุณตัดโค่นหมดแล้วปลูกปาล์มน้ำมันอย่างเดียว มันจะเป็นป่า5ชั้นยังไงไม่ได้ไม่มี มันก็ตกมาก็น้ำก็บ่าก็ไหลท่วม
ครับ
คือจากความเร็วจาก เคยตกอยู่วันนี้และอีก3วันมาถึงบ้านเราเราห่างจากชายแดนหรือว่าห่างจากเขาห่างจากป่าที่ฝนมันตกเนี่ยประมาณสัก 30-40 โลอย่างเงี้ยน้ำจากนู่นมาถึงอีก3วันเพราะมันถูกซับจากป่าก่อนแล้วไฟจะซึมไหลมาถึงเราอีก3 วันแต่นี้ถ้าคุณโค่นเนี่ยมัน3ชั่วโมงนั้นถึง
ครับ อืม
<laughs> มันอยู่เห็นเนี่ยมันมาตูมเดียวแล้วมันไหลมาแรงๆมันมาพร้อมทั้งขยะมาพร้อมทั้งกิ่งไม้
ที่เป็นโคลนเป็นโคลนมานะเป็นโคลน
ใช่มันก็มาทั้งหมดอะทั้งกิ่งไม้ทั้งขยะทั้งเศษอะไรมันก็มาแล้วก็ทับถมกันมาอันเนี้ยจะเกิด เราก็จะเห็นว่าการเปิดป่าแล้วการ ให้สัมปทานอย่างเงี้ย มันทำลายความหลากหลายชีวภาพ
ครับ
แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็เรื่องของไฟป่า การจุดไฟป่าเนี่ยมันผมว่ามันบางทีมันไร้เหตุผล
ไฟป่า ไฟป่าจากประสบการณ์ท่าน ที่ผมเคยได้ยินมานะครับก็บอกใบไม้มันเสียดสีกันแล้วไหม
ถ้าพูดถึงเรื่องป่าเรื่องไฟป่าเนี่ยผมอธิบายเป็นความรู้พื้นฐานนิดหนึ่งว่าป่าในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
จะไม่ให้เกิดไฟป่าเลยไม่ได้ นะครับเพราะไฟป่าเนี่ยมันควบคุมระบบนิเวศของป่าไทยของป่าชนิดของป่า เรามีป่าตั้งแต่ป่า ตั้งแต่เอาทะเลมาเลยนะ
ครับ
ทะเลก็มีป่าชายเลนป่าชายหาด นะครับแล้วก็ขึ้นมาก็เป็นป่า เบญจพรรณป่าดิบแล้ง ป่าดิบชื้นป่าดิบเขา
ครับ
ป่าสนเขา ก็ไล่ความสูงปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมาเรื่อย นึกจินตนาการตามพี่แต่นี้ป่าแต่ละที่เนี่ยมันไม่เหมือนกันป่าชายเลนไฟไม่เข้าอยู่แล้วแต่ป่าพรุเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นป่าพรุนะ มันมีไฟได้ไงปกติไฟพรุนี่มันไม่มีไฟ แต่มันเกิดไฟเพราะเกิดจากคน อันเนี้ยไม่ควรจะมีเพราะมันเป็นป่าเบญจพรรณเนี่ยป่าเบญจพรรณกับป่าดิบแล้งเนี่ย
ครับ
ตัวควบคุมระบบของชนิดของป่าคือไฟ
มันคุมยังไงครับท่าน
มันคุมคือเอาอย่างนี้แล้วกัน ทุกปีเนี่ยป่าเบญจพรรณกับป่าดิบแล้งเนี่ยมันเป็นป่าที่มีช่องว่างมีสเปซ มีป่าโป่ง มองข้างล่างเป็นป่าโป่งสัตว์ป่าทั่วไปจะอยู่สองชนิดนี้ป่าเต็งรังป่าดิบแล้งกับป่า เบญจพรรณ ป่าเต็งรังเนี่ยสัตว์ป่าจะอยู่เยอะ ป่าเต็งรังก็เป็นป่าที่ทนไฟ
ครับ
ไฟจะต้องลุกป่าเต็งรังทีนี้ตัวที่ควบคุม ไฟเนี่ยเป็นตัวควบคุมระบบนิเวศถ้าบอกว่าไฟไม่ให้เกิดป่าเต็งรังเฮ้ยเจ๊ง เจ๊งป่าเต็งรังก็เป็นป่าอะไรไม่รู้สัตว์ป่าก็คือพอ ผลมะกอก ผลไม้ที่มันเป็นป่าดิบแล้ง ไอ้ป่าเต็งรังเนี่ยพอมันร่วงลงมาปั๊บเนี่ย พอมันร่วงลงปั๊บเนี่ยพวกกระรอกพวกฟันแทะมันก็จะกินกัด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 
ครับ
มันก็เหลือเล็กๆน้อยๆพวกมดก็ไปกัดกินต่อ
ครับ
ถ้าเรานึกถึงผลมะกอก
ครับ
มันก็จะมีหนวดที่เหลือเห็นไหม นั่นแหละ พอ กระรอกกินมดกินมันจะเหลือแต่แก่นของมันแล้วก็หนวดเห็นพอไฟลวกเขาแค่นั้นเอง เม็ดเนี่ยมันก็จะเปลือกมันจะอ่อน
ครับ
แล้วพอฝนหยดลงมาปั๊บเนี่ยมันจะแตก
อืม
แต่ถ้ามะกอกเนี่ยถ้ามันไม่โดนไฟมันไม่ถูกสัตว์กิน คุณไปปลูกไงมันก็ไม่ขึ้น
มันจะแข็งเม็ดจะไม่แตกใช่ไหม
มันไม่แตกแต่มันระบบนิเวศมันควบคุมโดยอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นป่าเต็งรังเนี่ยผลของมันจะแข็ง
อ๋อ ครับ
แล้วต้องถูกไฟลวกก่อน
ซึ่งบางครั้งธรรมชาติเขาก็สร้างขึ้นมาเองในตัวเขาเลย
ใช่อันนี้ไฟควบคุมระบบนิเวศก็อยู่อย่างเอาง่ายๆกล้าไม้เนี่ยของต้นของป่าเต็งรังว่าเต็งรังพวงเหียงที่มันขึ้นอยู่ในป่าเต็งรังอะนะ
โอ้โห ครับ ครับ
ปีแรกๆมันขึ้นมาปั๊บมันโผล่มาได้สัก50 เซน30 เซนเนี่ยมันถูกไฟกินหมดเลย
ครับ
ไฟไหม้มันก็เหลือแค่ตอโผล่มาประมาณสักเนี่ยแค่แท่ง ปากกาเนี่ยโผล่มาแค่นี้จากดินเราไม่รู้เนี่ยต้นอะไรวะ
ครับ ครับ
มันถูกไฟกินหมด พอปีที่สองปั๊บมันสะสมอาหารเรียบร้อยนะ ถ้ากูไม่สูงถึงเมตรนะกูตาย
ครับ
มันก็ปึ้งปีที่สองปั๊บมันจะทะลึ่งเลยมันจะสูงปื๊ดขึ้นมาประมาณสักเมตร2 เมตร
ครับ
ไฟลุกก็เลียไฟเนี่ยมันไม่ได้ลุกถ้าไฟป่าทั่วๆไปเนี่ยก็เรียกไฟเลีย
ครับ
ไฟเลียพื้น มันจะลุกแค่ใบไม้เก็บ
ใบต่อใบละลามไปเรื่อย
ใช่แล้วไอ้ที่มันก็พุ่งทะลึ่งพ้น
ครับ
ความเสี่ยงมันก็รอดตาย ถ้ามันไม่มีไฟมันก็ไม่เร่งตัวเองเพราะมันรู้ว่ามันต้องสู้กับไฟมันปีต่อไปมันต้องสูง
อ๋อ พฤติกรรมธรรมชาติ มันเหมือนพฤติกรรมการตลาดของมนุษย์เลยนะต้องมีการ
ใช่
active ตัวเอง
มันแข่งขันตัวมันเองอยู่แล้วถ้ามันไม่แข่งขันตัวมันก็อยู่ไม่รอดเพราะนั้นคนแข่งคนที่เข้มแข็งคนที่แข็งแรงเท่านั้นที่จะอยู่รอดเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ โอ้ วันนี้ ผมเพิ่งทราบเลยครับเนี่ย
แล้วก็เป็นป่าแล้วก็มะค่าโมงอย่างเงี้ยอยู่ในป่าดิบแล้งอย่างเงี้ยป่ามะค่าโมงเนี่ยคุณเอาไป ขว้างหัวใครก็แตกหมดอะ มะค่าโมงเนี่ยถ้าไฟไม่ไหม้มันก็เพาะไม่ขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้น มันยากมากที่จะอธิบายให้เห็นว่าไฟป่าไม่สำคัญเหรอนี่สำคัญ
ครับ
แต่มันอยู่ผิดที่ผิดทางคุณถ้ามันเกิดจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นที่ผมโยงมาที่บอกว่าเฮ้ยมันสีกันพวกป่าพวกนี้มันจะมีไม้ไผ่
ครับ
พวกป่า เบญจพรรณป่าเต็งรังป่าดิบแล้งมันจะมีป่าไผ่ขึ้นอยู่แล้วมันก็จะสีแต่ธรรมชาติมันก็จะลุกเอง
ครับ อ๋อแสดงว่าถ้ามันเป็นครอบครัวไม้ไผ่เนี่ยอยู่ที่ไหนจุดไฟเลย
ใช่
พอถึงเวลาปุ๊บกระบวนการทุกอย่างเขาส่งสัญญาณกันอะไรปุ๊บเนี่ยเขา spark เลย
ใช่เขา
อืม
ควบคุมกันเองเขาจะรู้กันเองว่าถึงเวลาจะต้องกำจัดถ้าเขาไม่กำจัดเนี่ยในป่าเนี่ยถ้าเราเข้าไปอย่างเราเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยเราจะเห็นพวกแมลงเห็นไหม
ครับครับ ครับ
ถ้าในป่าธรรมชาติจริงๆจะเป็นปลวก พวกปลวกเนี่ย ถ้าป่าเต็งรังสามชนิดเนี่ยป่าเต็งรังป่าดิบแล้งป่า เบญจพรรณเนี่ย ปลวกแมลงเยอะมาก
ครับ
แล้วถ้าปีหนึ่งฝนไฟไม่เข้าหรือฝนไม่แรงอะไรเงี้ยพวกปลวกมันขึ้นเกาะต้นไม้ตายเลยนะ เพราะนั้นไฟเนี่ยมันจะคอยเลีย ขึ้นมาปั๊บไฟลวก เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่
ครับ
คุณก็จะมาอยู่ในดินก่อนแล้วก็ค่อยกินขึ้นมา
ครับ
พอถึงจะขึ้นกินปั๊บเอาไฟลวกล่วงลงมาฝนเซาะลงมาฝนตกไฟลวกมันอยู่อย่างนี้ในระบบนิเวศ
ครับ ผมว่าธรรมชาติเขามองว่าอะไรที่จะเยอะเกินเขาจะมีตัวกำจัด
ใช่
และอะไรที่มันน้อยเกินเขาจะมีตัวมาเพิ่มให้มันสมดุลใช่ไหมประมาณอย่างนั้น
จะ ถูก ทีนี้สามชนิดเนี่ยเป็นที่ผมพี่บอกว่ามันเป็นที่โล่งที่สเปซหมายถึงว่ามันเป็นที่สันทนาการของสัตว์
ครับ
พอเมื่อถูกไฟป่าเคลียร์ปั๊บเนี่ยมันก็จะเป็นทุ่งหญ้าระบาดพอฝนตกมาก็จะระบาดสัตว์ป่าก็ออกมาเริงระบำมาจีบกันเกี่ยวพาราสีเป็นสันทนาการก็
ครับ
มาหาคู่กัน มันเป็นเรื่องเป็นราว
ครับ
แต่เราเข้าใจว่าไฟป่าเกิดไม่ได้แต่มันไปเกิดในป่าดิบชื้นเกิดในป่าดิบเขา
ครับ
ไปเกิดในป่าพุอย่างเงี้ยมันไม่ถูกมันไม่ควรเกิด
อันนั้นไปเกิดจากน้ำมือมนุษย์ใช่ครับอืม
ใช่ อันนั้นแบบนี้ก็เลยบอกว่าไฟป่าก็เป็นปัญหาหนึ่งที่ทำให้โลกเรา ประเทศไทยเรามีความเปลี่ยนแปลงเรื่องของ climate change หรือว่าสภาพอากาศ
ครับ
ที่มันมองแล้วมันเปลี่ยนแบบฉับพลันร้อน ร้อนมากร้อนชิบหายอย่างเงี้ย
ครับ
สามฤดูประเทศไทยก็
ร้อนร้อนมากแล้วก็โคตรร้อน
ร้อนชิบหาย
สามฤดู
เขาบอกครับ ก็ฟังตลกตลกกันนะ
ครับ
เราก็อาจารย์มาสอนว่าประเทศไทยมีสามฤดู
ครับ
สามฤดูอยู่แล้วผมเรียนตั้งแต่เด็กมีฤดูอะไรบ้างนะ เราก็จะไปตอบทำไม อาจารย์ก็โจกันนะง่วงๆประเทศไทยมีสามฤดูฤดูร้อนร้อนมากแล้วก็ร้อนชิบหาย
ครับ
<laughs> มันก็แบบฮาฮาเดียวก็ทำให้เราจริงนะประเทศไทยเนี่ยบางที แปลก วันเดียวกันเนี่ยร้อนมาก ฝนตก เมื่อเช้ามามีหมอกอย่างเงี้ย
ครับเจอมาแล้วครับที่บ้านผมก็เจอครับ
เริ่มแปลกแล้วนะเริ่มแปลกแล้วเพราะนั้นอากาศมันเริ่มเปลี่ยนแปลงเร็วเพราะนั้นเรื่องป่าก็สำคัญครับ
ครับ แล้ว สมมุติอันนี้ในแง่ของไฟถามเป็นความรู้นิดนึงนะครับในแง่ของไฟที่เกิดเองตามธรรมชาติตามกระบวนการที่เขาต้องเยียวยาตัวเองเนี่ย อะไรเป็นขอบเขตในการที่เขาจะต้องดับตัวเองแล้วเขาดับตัวเองได้ยังไงครับ
อ๋อก็ป่าดิบขอบเขตของป่าไง
ครับ
เพราะเป็นป่าดิบชื้นแบบเนี้ยความชื้นอุณหภูมิมันสูงกว่าแล้วความชื้นของต้นไม้เนี่ยมันเยอะกว่าความถี่ของต้นไม้มันถี่กว่าและต้นไม้ที่มันตั้งแต่มันอุ้มน้ำไปเยอะ
ครับ ครับ เขาก็ไม่ลามไม่ติดไฟขึ้นมาในตัวเอง
ใช่มันเข้าไปได้นิดหนึ่ง
ครับ
ในส่วนถ้ารอยต่อของป่าเช่นป่าดิบแล้งกับป่าดิบเขา นะครับป่าดิบแล้งกับป่าดิบเขาเนี่ยมันจะรอยต่อชนกัน
ครับ
ป่าดิบแล้งป่าดิบเขาป่าดิบเขาเนี่ยมีความชื้นมากกว่าแล้วพอเขาเข้าไปปั๊บเนี่ยรอยต่อของป่าก็เรียก ecotone
ครับ
ecotone ก็ป่ามันก็เอาแบบมีลูกผสม
ครับ
อันนี้ก็ดิบชื้นมากอันนี้ดิบแล้งมาปนๆตามแนวรอยต่อของป่าอันเนี้ยมันจะถูกไฟลามๆไปนิดๆเท่านั้นเอง แต่ถ้าปีไหนถ้ามันแรงมากไฟก็จะลุกเข้าไปเยอะป่าดิบแล้งก็จะลุกไปเป็นป่าดิบชื้น
ครับ
ปีไหนถ้าฝนตกเยอะป่าดิบชื้นก็จะลุกมาในป่าดิบแล้งเพราะอะไรเพราะว่าเมล็ดไม้ของป่าดิบแล้งที่มันอยู่รอยต่อกันเนี่ยรอยต่อ ecotone เนี่ยมันก็จะถูกหล่นมาอยู่ในป่าเบญจพรรณ
ครับ
พอตกมาในป่าเบญจพรรณป่าดิบแล้งมันก็จะขึ้นได้เพราะอุณหภูมิมันสูงฝนมันตกมากกว่า
ครับ
อันนี้มันเป็นวิถีของ
วัฏจักรของธรรมชาติเลยเขาทำตัวเองหมดครับ
ใช่เขาคุมกันเอง เขาคุมกันเองอันไหนขาดอันไหนเกินอันไหนเยอะอันไหนน้อยเนี่ยเขาคุมกันเอง
ถ้าเปรียบให้เห็นภาพก็คือจุดไม้ขีดที่ก้านหัวแต่เราเอาไม้ขีดครึ่งหลังเนี่ยไปจุ่มน้ำจากนั้นไม้ขีดเขาก็จะมาอยู่ตรงแค่ตรงกลางนี้อ๋อนึกภาพออกแล้วครับ
ครับ ถูกถูกแนะนำได้ถูกต้องเพราะว่าตรงนั้นมันชื้นกว่าเพราะ
ใช่ครับ
มันคือเราบอกว่าทำไมป่ามันมีความชื้นป่ามันเก็บน้ำจริงเหรอป่ามันเป็นฟองน้ำจริงเหรอจริงครับ
ครับ
ผมบอกชัดเจนเลยป่าข้างในเนี่ยมันชื้นมากอย่างเราเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห
ครับ
พอยิ่งเข้ามันยิ่งเย็นขนาดเป็นสวนทุเรียนนะโป่งๆเรายังรู้สึกว่าโอ้โห
ครับ
ผมเห็นพวกคุณนอนหลับเลยอ่ะ
ครับ
โอ้โหพิงก็นอนเลยเพราะอะไรเพราะไม่ใช่คุณเพียนะแต่อากาศมันฟอกจิตใจมันฟอกบรรยากาศ
มัน ครับ มันทำให้เราสงบ
ทำใช่มันทำให้เราดีขึ้นแล้วก็นอนง่ายหลับง่าย
ครับทำให้เรารีแลกซ์